สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยมีอาการปวดหลังบ้างไหมคะ ทราบไหมคะว่าอาการปวดหลังที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมหรือว่าอิริยาบถต่างๆ ถึงแม้ว่าจะดูไม่ร้ายแรงแต่ก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะ เพราะอาจจะมีสาเหตุอื่นแฝงอยู่ จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปถามคุณหมอกันเลยค่ะ สาเหตุของการปวดหลังที่เรียกได้ว่าเป็นการปวดหลังรุนแรงเนี่ยนะคะ มาจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เรื่องของการปวดหลังเนี่ยก็จะมีได้ตั้งแต่เรื่องของกล้ามเนื้อนะครับนะอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อยในคนที่อายุน้อยนะครับนะแล้วก็ต้องนั่งอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานๆหรือที่เราเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมอันที่2ก็อาจจะเป็นเรื่องของระบบกระดูกนะครับหมอนรองกระดูกพวกนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากความเสื่อมเกิดในคนที่มีอายุเยอะหน่อยอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องจากอวัยวะภายในปวดจากปัญหาในบริเวณช่องท้องพวกนี้ก็จะทำให้มาด้วยเรื่องปวดหลังได้
ค่ะ ค่ะ เราจะรักษายังไงได้บ้างคะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดอาการแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการให้ยา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของยาลดการอักเสบ อันที่2ก็จะเป็นเรื่องของการพักการใช้งาน การทำกายภาพบำบัด ก็จะมีส่วนช่วยคลายกล้ามเนื้อที่มีอาการเกร็งได้
เรามีวิธีการป้องกันไหมคะ
อันที่1ก็คือว่าฝึกยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนะครับนะการยืดกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นอกจากเรื่องของการยืดหยุ่นแล้วเนี่ยการฝึกกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรงก็จะเป็นตัวช่วยพยุงกระดูกสันหลังหมอนรองกระดูกให้ใช้งานลดลง อันสุดท้ายก็เรื่องของน้ำหนักตัวมีส่วนเกี่ยวข้องนะกิจกรรมต่างๆก้มยกของหนักอะไรเนี้ยก็เป็นตัวที่ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้พวกนี้ก็จะทำให้ป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดโรค
โดยทั่วไปแล้วถ้าหากว่าเป็นอาการปวดที่ไม่รุนแรงเนี่ยนะคะ ก็อาจจะหายได้เองภายใน 1-2 วัน แต่ถ้าหากคุณผู้ชมปวดรุนแรงแล้วก็ปวดเป็นเวลานานเนี่ยอย่าละเลยนะคะ รีบมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ